มันคืออะไร และกินง่ายไหมแล้วมันช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยว Bim จะมาตอบคำถามกันนะคะ สวัสดีค่ะ Bim Nattana มาแล้วนะคะ ค่ะก็มีหลายคนนะคะที่สอบถาม Bim มานะคะ แล้ววันนี้นะคะ Bim ก็มาตอบคำถามค่ะบอกพี่ Bim พี่ Bim กินอะไรอ่ะไอ้ขวดเขียวๆอ่ะมันคืออะไร และกินง่ายไหมแล้วมันช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยว Bim จะมาตอบคำถามกันนะคะ ขวดเขียวๆที่ว่านั่นก็คือขวดนี้นะคะ หลายคนนะคะก็ถามว่าเอ้ยพี่ Bim คืออะไรนะคะนี่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ Bim ก็กินมาประมาณสามปีแล้วนะคะ ถามว่ามันคืออะไร ตัวนี้นะคะก็คือน้ำผักพลูคาวสกัดสดค่ะ เข้มข้นมากเลยนะคะ มีพลูคาวอย่างเดียวเลยนะคะ ไม่มีสมุนไพรตัวอื่นผสมด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะดีมากๆเลยนะคะ ก็คือได้พลูคาวล้วนๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากทานพลูคาวล้วนนะคะ Bim แนะนำเลยค่ะ ลองทานตัวนี้เลยนะคะ จะได้พลูคาวล้วนๆเลยนะคะ แล้วพี่ Bim ทานเพื่ออะไรอ่ะ ทุกวันนี้นะคะ บอกเลยนะคะว่าร่างกายของเรานะคะ ต่อให้แข็งแรงแค่ไหนนะคะ ก็มีการใช้งานทุกวันค่ะ แค่เรานอนหลับนะคะ เราก็ยังใช้พลังงานเลยนะคะ เราไม่ว่าเราจะทำอะไรนะคะ ร่างกายของเราก็เกิดความเสื่อมนะคะ ตามมาได้อยู่แล้วนะคะ Bim ดื่มตัวนี้นะคะ ก็เป็นการดูแลสุขภาพตัวเองค่ะ ร่างกายของเราเสื่อมไปทุกวันทุกวันนะคะ เราก็ควรมีการดูแลแล้วก็เสริมต่างๆนะคะ ให้กับร่างกายของเราบ้างนะคะ ก็เหมือนกับรถของคุณนะคะ ถ้าเราใช้งานอย่างเดียวนะคะ เราไม่ซ่อมแซมอะไรเลยค่ะ น็อตหลุดออกนะคะ วันละตัวสองตัว น้ำแห้งบ้าง หม้อน้ำพังบ้าง ยางปัดน้ำฝนขาดบ้าง ลำโพงหาย คลัตช์หลุด เบรกเสีย สรุปแล้วขับไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเราไม่ดูแลนะคะ รถของเราก็ไม่สามารถขับได้ใช่ไหมคะ เพราะที่ Bim พูดไปนั้นคือมันพังหมดแล้วอะค่ะ ล้อลงล้อหลุดอะไรคือแบบใช้ไม่ได้แล้วนะคะ ร่างกายของเราก็เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเราปล่อยไว้นะคะ ไม่ดูแลร่างกายของเราแล้วนะคะ ก็เหมือนกับรถค่ะ พังค่ะ พังแน่นอนนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะ Bim ก็ทานกันนะคะ ทั้งครอบครัวเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กเด็กแดงนะคะ ก็ให้ทานด้วยเนาะก่อนทานนะคะ เราก็คว่ำขวดก่อนเนาะ อันนี้เป็นขวดใหม่นะคะ ที่ Bim เปิด แล้วก็เขย่าก่อนค่ะโอ้ยพลูคาวนะคะ จะเข้มข้นมากๆเลยค่ะ เขย่าเสร็จแล้วนะคะ เนี่ย เราก็เปิดขวดดื่มได้เลยค่ะ นอกจาก Bim จะทานแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ Bim ก็ยังเอามาทาหน้าด้วยค่ะ เวลา Bim เป็นสิวอะไรแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยช่วยในเรื่องของสิว Bim ได้ดีนะคะ เพราะว่าสิวของ Bim นั้นนะคะ ก็จะแห้งเร็วค่ะ เขาก็จะมีแก้วมาให้แบบนี้นะคะ พี่ Bim แล้วกินง่ายไหมอ่ะ พี่ Bim ใบพลูคาวเนี่ยเห็นเขาบอกว่ามันเหม็นคาวมากๆนะ พี่ Bim กินได้ยังไงไม่เหม็นคาวหรอ บอกเลยว่าอันนี้นะคะเป็นการสกัดสดมาค่ะ จะไม่มีกลิ่นคาวนะคะ ติดมาด้วยค่ะ แต่จะมีกลิ่นคล้ายๆกับ ถ้าถ้า Bim ถ้าตัว Bim เองนะคะ ก็กลิ่นจะคล้ายๆกับมะม่วงดองค่ะ แต่ตัวนี้ของเรานะคะ ไม่ได้ผ่านการหมักดองใดๆทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะว่านี่นะคะเราจะเห็นว่ามีเครื่องหมายฮาลาลสีแดงนะคะ ถ้ามีเครื่องหมายตัวนี้นะคะ จะไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะ การที่มีการหมักการดองนั้นนะคะ ก็จะทำให้เกิดแอลกอฮอล์นั่นเองค่ะ และแอลกอฮอล์นะคะ ไม่ว่าผู้ป่วยโรคอะไรนะคะ กินเข้าไปนะคะ ไม่ดีแน่นอนค่ะ ดังนั้นนะคะ ตัวนี้ค่ะ ไม่มีแอลกอฮอล์แน่นอนค่ะ นี่นะคะ Bim ก็จะทานแค่ครึ่งแก้วนะคะ ช่วงนี้นะคะโอ้โหยุคยุคอะไรเราก็ทราบกันดีใช่ไหมคะโรคเยอะแยะมากมายนะคะ เชื้ออะไรก็เยอะแยะมากมายค่ะ ดูข่าวกันโอ้โหนอกจากไวรัสแล้วนะคะ ก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายดังนั้นนะคะ เราก็ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงจะดีที่สุดค่ะ เพราะถ้าร่างกายของเราแข็งแรงนะคะ ร่างกายของเราก็สามารถต่อสู้นะคะ กับโรคที่จะเข้ามาในร่างกายของเรา รวมไปถึงเชื้อโรคเชื้อต่างๆ สิ่งแปลกปลอมต่างๆ ที่เข้ามาในร่างกายของเราด้วยค่ะ ระบบร่างกายของเรานั้นนะคะ ก็จะทำงานโดยอัตโนมัติค่ะ ถ้าร่างกายของเราแข็งแรงพอนะคะ นี่เลยค่ะ ทานง่ายนะคะ Bim ก็มั่นใจนะคะ เลือกดื่มคอดาต้าค่ะ เพราะว่านี่เราจะเห็นไหมคะว่ามีเครื่องหมายอย.นะคะ ได้รับรองมาตรฐานเยอะแยะมากมายนะคะ รวมไปถึงนะคะ ตัวนี้นะคะผลิตและจำหน่ายมานะคะ สิบเจ็ด ปีจะเข้าปีที่ สิบแปด แล้วนะคะ โอ้ยาวนานมากเลยนะคะ หลายท่านบอกว่าฉันไม่เห็นรู้จักเลย ผลิตและจำหน่ายมาตั้งนานแล้วทำไมฉันไม่รู้จัก เพราะตัวนี้นะคะไม่ได้ทำโฆษณาใดๆนะคะ ก็จะเป็นการทานดีแล้วบอกต่อนั่นเองค่ะ ก็มีหลายคนนะคะที่เอาไปทานแล้วดีนะคะ แล้วก็บอกต่อกันไป จึงทำให้อยู่ยาวนานมาถึง สิบเจ็ดจะสิบแปด ปีนั่นเองค่ะ ใครยังไม่ได้ทานนะคะ รีบทานเลยนะคะ ยุคนี้ไม่ได้ค่ะ ถ้าไม่ดูแลตัวเองนะคะ เราแพ้ มันแน่นอนค่ะ ขออย่ายอมแพ้ เราไม่ยอมแพ้นะคะ แต่ว่าเรามีตัวช่วยค่ะ ช่วยให้สุขภาพของเรานั้นนะคะ แข็งแรงค่ะ และสำหรับท่านไหนนะคะ ที่อยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับน้ำผักพลูคาวนั้นนะคะ ก็สามารถทักนะคะ หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้ลิงก์นี้ได้เลยค่ะ แล้ว Bim จะคลิกหรือว่าแอดไปตอบส่วนตัวให้ค่ะ